เรามักจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่เราไม่ค่อยสนิทด้วย แต่พอเราได้ลองเปิดใจพูดคุยกับเขาดู เราก็จะได้รับรู้ถึงสิ่งที่เขาเก็บเอาไว้ในใจ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เขาสนใจ ความฝันของเขา หรือบางทีก็เป็นเรื่องทุกข์ใจ พราวเองก็มีเพื่อนคนนั้นเหมือนกัน และในวันนี้พราวก็อยากจะหยิบเรื่องราวของเพื่อนคนนี้มาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ย้อนกลับไปเมื่อหกปีที่แล้วมีเด็กชายคนหนึ่งกำลังนั่งมองพ่อของเขาทำงานอยู่ในช่วงเช้าของวันจันทร์ วันที่เด็กทุกคนเนี่ยควรจะได้ไปยืนเคารพธงชาติที่หน้าเสาธง จริงๆแล้วเด็กชายคนนี้ไม่ได้โดดเรียน แต่เขาเกิดอาการเครียดลงกระเพาะด้วยวัยเพียงแค่เก้าขวบ เขาเครียดที่เขาเข้ากับเพื่อนไม่ได้ เครียดที่คุณครูในโรงเรียนมองข้ามเขาไป และเครียดที่ไม่มีใครมองเห็นคุณค่าความพยายามของเขาเลย วันเวลาผ่านไป เด็กชายก็ได้รู้ความจริงว่า เขาไม่สามารถซ่อนตัวอยู่ในห้องทำงานของคุณพ่อได้อีกแล้ว เขาต้องไปโรงเรียน เรียนหนังสือแล้วก็เล่นกับเพื่อนๆ ตอนนั้นเองที่ความว่างเปล่าก่อตัวขึ้นในใจของเขา เขามองเพื่อนๆเล่นฟุตบอลด้วยความใคร่รู้ มองดูกลุ่มเด็กนักเรียนที่กำลังซ้อมดนตรีอย่างสนุกสนานด้วยความสงสัย ทำไมทุกคนถึงดูมีความสุขจังนะ ในขณะที่เขาเองก็ได้ลองทำกิจกรรมเหล่านั้น ทั้งในห้องเรียนแล้วก็กับเพื่อนๆ แต่เขากลับรู้สึกว่ามันไม่มีกิจกรรมไหนเลยที่สามารถทำให้เขารู้สึกสนใจได้ ในขณะเดียวกันนั้นเอง ความว่างเปล่าในหัวใจของเขาก็ขยายตัวกว้างขึ้น เขาไม่ใช่เพียงคนเดียวที่กำลังประสบปัญหานี้ เพื่อนของพราวและเด็กอีกหลายคนกำลังสัมผัสได้ถึงความว่างเปล่าในหัวใจของพวกเขา ที่กำลังรอให้มีบางอย่างเข้ามาเติมเต็ม เพียงแต่พวกเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งนั้นคืออะไรกันแน่ พราวว่าสาเหตุหนึ่งอาจจะมาจากการที่สังคม Thai เนี่ยหล่อหลอมให้พวกเราวัยรุ่นมองเห็นการเรียนเป็นสิ่งหลักในการใช้ชีวิตมากไปหน่อย ตอนนี้เราก็เหมือนกับคนที่กำลังเดินอยู่ในตรอกแคบๆ ที่มีคำโฆษณาเชิญชวนเป็นคำชักชวนจากคนรอบข้าง เข้าสายวิทย์คณิตสิ อนาคตสดใส เข้าหมอสิ เข้าวิศวะ เงินดี งานมั่นคง คำพูดพวกนี้เองที่ทำให้เราคิดว่า ทำให้เราคิดว่านะคะ เราเห็นแสงสว่างที่สุดปลายทาง แต่เพราะว่าในความเป็นจริงแล้ว หลายคนคงต้องเคยรู้สึกว่าสิ่งที่รอเราอยู่ที่ปลายทาง ดูเลือนลางแล้วก็ขมุกขมัวอย่างน่าประหลาด สาเหตุอาจจะมาจากการที่เราไม่ได้รู้สึกเกี่ยวข้องอะไรกับเป้าหมายนั้นเลย หรือความกลัวลึกๆว่าถ้าเราเดินไปจนสุดทางจริงๆ สิ่งที่รอเราอยู่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการก็ได้ แต่ในขณะเดียวกันนั้นเอง เราก็ไม่รู้ว่าจะหันไปทางไหนหรือจะทำอะไรต่อไป ในเมื่อสองข้างทางของเราเนี่ยก็ถูกปิดกั้นไปด้วยกำแพงจนหมด ใช่แล้วเรายังไม่เจอเส้นทางของตัวเอง ลองหยุดฟังคำชักชวนจากคนรอบข้างสักนิด แล้วก็อยู่กับตัวเองเพิ่มขึ้นอีกสักหน่อย บางทีคุณอาจจะได้เห็นบันไดเก่าๆที่นอนแปะอยู่ข้างกำแพง รอให้คุณหยิบมันขึ้น แล้วใช้มันปีนออกไปจากตรอกแห่งนี้เพื่อไปพบเจอกับเส้นทางอีกนับพัน ที่อาจจะพาคุณไปสู่ความประสบความสำเร็จได้ไม่ต่างจากการเรียนเลย เส้นทางมากมายเหล่านี้แหละ ที่พราวเรียกมันว่า passion passion ในความหมายของพราวคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกหลงใหลและเพลิดเพลินในขณะที่ได้ทำมากพอที่จะนำสิ่งนั้นเนี่ยมาเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนชีวิตของเรา นอกจาก passion เนี่ยจะสามารถเปรียบได้เป็นเส้นทางนับพันแล้วสำหรับพราวนะ พราวว่า passion น่ะเปรียบเสมือนเพื่อนของเราคนหนึ่งที่จะอยู่กับเราในช่วงที่เรารู้สึกทุกข์และสุขในช่วงระยะเวลาหนึ่ง พราวเองก็เป็นคนที่มีเพื่อนหลายคน และในวันนี้พราวก็จะหยิบเรื่องราวของเพื่อนสนิทคนหนึ่งของพราวขึ้นมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง เขาคนนี้มีชื่อว่าคุณภาพ หรือก็คือการวาดภาพนั่นเองค่ะ พราวรู้จักกับคุณภาพมาตั้งแต่ตอนอนุบาลเลย ด้วยความที่พราวเป็นลูกคนเดียว ก็เลยทำให้พราวเนี่ยมีคุณภาพคอยเป็นเพื่อนเล่นกับพราวตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา คุณภาพเนี่ยเคียงข้างพราวในทุกช่วงชีวิตจริงๆ ไม่ว่าพราวจะรู้สึกโกรธตื่นเต้นเสียใจดีใจ พราวก็มักจะวาดภาพออกมาเพื่อสื่อถึงสิ่งที่พราวกำลังรู้สึกณตอนนั้น จุดนี้เองที่ทำให้พราวกับคุณภาพเนี่ยสนิทกันมากขึ้นไปอีก พราวสามารถใช้เวลากับคุณภาพได้เป็นวันๆเลย แต่ในความรู้สึกของพราวเหมือนว่าเวลาเพิ่งผ่านไปได้แค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง แต่มันก็ต้องมีช่วงเวลานะที่พราวจะต้องห่างหายไปจากคุณภาพ อย่างเช่นช่วงที่พราวต้องไปสอบปลายภาคนั่นเอง แน่นอนพราวอยากจะกลับไปเล่นกับคุณภาพใจจะขาด แต่พราวก็รู้ดีว่าพราวเนี่ยจะต้องทำหน้าที่ในฐานะนักเรียนคนหนึ่งให้ดีที่สุดก่อน พอการสอบจบลงพราวได้กลับมาเล่นกับคุณภาพอีกครั้งหนึ่ง มันก็เหมือนกับการที่พราวเนี่ยได้กลับมาเจอเพื่อนสนิทที่ไม่ได้เจอกันมาหลายสิบปี ทั้งๆที่ความจริงมันก็แค่สองอาทิตย์เท่านั้นเอง ฟังมาถึงตอนนี้หลายคนก็คงมีความคิดมีความรู้สึกว่า เส้นทางมิตรภาพระหว่างพราวกับคุณภาพเนี่ยจะต้องสวยงามราบรื่นแล้วก็โรยด้วยกลีบกุหลาบแน่ๆเลยใช่ไหมคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วมีอุปสรรคมากมายที่เข้ามาทำให้พราวเนี่ยเกือบที่จะเลิกเป็นเพื่อนกับคุณภาพไปแล้วด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นตอนที่พราวเพิ่งรู้ว่าคุณภาพเนี่ยใช้เงินเก่งมากแล้วก็ชอบชวนให้พราวซื้อของนู่นนี่นั่นให้จนพราวต้องคอยตามเปย์ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำสีไม้สีโคปิกกระดาษดินสอลามไปจนถึง iPad ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้คุณภาพรู้สึกสนุกขึ้นเวลาเล่นกับพราวเนาะต่อมาก็เป็นตอนม.ต้น ตอนนั้นพราวรู้สึกว่าคุณภาพเนี่ยเปลี่ยนไป น่าจะเป็นช่วงที่พราวกำลังเริ่มวาดภาพ perspective เป็นครั้งแรก พราวรู้สึกว่าคุณภาพอะเย็นชาแล้วก็ซับซ้อนขึ้นมาก จากแต่ก่อนที่พราวสามารถเดินเข้าไปคุยเล่นกับคุณภาพได้อย่างอิสระ กลายเป็นว่าตอนนี้ คุณภาพเหมือนกำลังสร้างกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างขึ้นมา ที่พราวจะต้องทำตามให้ได้อย่างถูกต้องก่อน ก่อนที่จะได้เข้าไปเล่นกับคุณภาพอีกครั้งหนึ่ง จุดนี้เองมันก็ทำให้พราวรู้สึกกดดันแล้วก็เครียดมาก ประกอบกับช่วงนั้นก็มีคนเข้ามาวิจารณ์งานของพราวว่า ตรงนู้นไม่ดี ตรงนั้นไม่ดี เขาไม่ชอบลายเส้นของพราวเลย พอทุกอย่างมันสุมรวมกันพราวก็รู้สึกเครียดแล้วก็ท้อแท้ลงกว่าเดิมมากๆ จนพราวเนี่ยมีความคิดจริงจังที่อยากจะเลิกเป็นเพื่อนกับคุณภาพไปแล้ว แต่ตอนนั้นเองที่พราวก็นึกย้อนไปถึงความทรงจำดีๆ ที่พราวได้ร่วมสร้างขึ้นมากับคุณภาพกว่าสิบปี มันมีความทรงจำอันนึงที่พราวจำได้แม่นมากๆเลย ก็คือตอนที่พราวจับดินสอเอาไว้ในมือ แล้วก็พยายามที่จะพาภาพที่อยู่ในหัวของพราวเนี่ยให้ออกมาบนหน้ากระดาษ ถึงแม้ว่าภาพที่ออกมามันจะไม่ได้สวยงามตรงเป๊ะขนาดภาพที่อยู่ในหัวของพราว แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น มันอยู่ที่ความสุขตอนที่ปลายดินสอที่พราวจับจรดกับกระดาษ แล้วลายเส้นที่พราวขีดออกมา พราวคิดว่าความสุขตรงนั้นก็มีค่ามากเพียงพอแล้ว ที่จะทำให้พราวเนี่ยไม่เลิกที่จะเป็นเพื่อนกับคุณภาพ พราวก็เลยจับมือของคุณภาพให้แน่นขึ้น แล้วก็ตะลุยวาดภาพ perspective อย่างบ้าคลั่งเลยนะ จนในที่สุดพราวก็สามารถวาดภาพ perspective ได้ดีขึ้นมาก แล้วก็ยอมรับด้านที่ซับซ้อนของคุณภาพได้ในที่สุด ต่อมาพราวก็ได้รู้จักกับเพื่อนสนิทอีกคนนึงผ่านคุณภาพ เธอคนนี้มีชื่อว่าคุณเขียน จุดเริ่มต้นมาจากการที่พราวอยากจะต่อยอดจินตนาการในหัวของพราวเนี่ยให้ที่อาจจะซับซ้อนเกินกว่าที่คุณภาพเนี่ยจะสามารถเข้าใจได้ เช่น พราวมักจะจินตนาการฉากฉากหนึ่งขึ้นมา ซึ่งมันก็เหมือนฉากหนังนี่แหละ เพียงแต่ว่ามันเป็นฉากที่พราวเนี่ยมโนขึ้นมาเอง แล้วมันก็อลังการดาวล้านดวงมากๆ พราวรู้เลยว่าพราวเนี่ยไม่สามารถที่จะวาดฉากนั้นออกมาได้แน่ๆ ที่สำคัญก็คือพราวอยากจะรู้ได้ว่าต่อจากฉากนี้จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น นั่นก็คือสิ่งที่ทำให้พราวเริ่มต้นการเขียนนิยายค่ะ ทุกครั้งที่พราวได้เขียนนิยาย พราวรู้สึกสนุกแล้วก็ตื่นเต้นสุดๆ เพราะพราวเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบรรทัดต่อไปพราวจะเขียนอะไรออกมา หรือว่าเหตุการณ์เนี่ยจะเปลี่ยนไปในทางไหนได้บ้าง แต่พอการเวลาผ่านไปพราวโตขึ้น พราวมีงานที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้น เวลาในการที่พราวจะใช้มาเล่นกับคุณเขียนเนี่ยมันก็ต้องลดลงเรื่อยๆ จากที่พราวเคยเขียนนิยายทุกวันก็คงค่อยๆลดลงเหลืออาทิตย์ละสองครั้งกลายเป็นเดือนละครั้ง ถึงแม้ว่าตอนนี้พราวกับคุณเขียนจะไม่ได้สนิทกันเหมือนเมื่อก่อน แต่เราก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะ เรายังคงคุยกันถูกคอ สบตากันก็รู้ใจ เพียงแต่ว่าพอการเวลาเปลี่ยนไปวิถีชีวิตของคนเราก็อาจจะเปลี่ยนแปลง และเช่นเดียวกับความชอบของเราด้วยเช่นกัน แต่นอกจากพราวจะมีคุณเขียนแล้วก็คุณภาพเป็นเพื่อนสนิทแล้ว พราวก็ยังมีเพื่อนคนอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นคุณตันกะขอโทษค่ะ คุณการตลาด คุณบาสเกตบอล คุณทำอาหาร แล้วก็คนอื่นๆอีกมากมาย ที่พราวมีเพื่อนเยอะขนาดนี้ก็เพราะว่า พราวชอบทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อที่พราวจะได้ออกไปพบเจอกับเพื่อนใหม่ ที่อาจจะได้มาเป็นเพื่อนสนิทหรือ passion ของพราวในอนาคต ตอนนี้ทุกคนก็คงเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมว่า passion ก็เหมือนเพื่อนสนิทของเรานี่แหละ ที่ไม่จำเป็นจะต้องมีเพียงแค่คนเดียว แต่มีหลายคนก็ได้ เพราะว่าตอนนี้หลายคนก็คงเริ่มมีคำถามในใจว่า แล้วเราจะเอาเกณฑ์อะไรนะมาคัดว่าเพื่อนคนนี้เหมาะที่จะมาเป็นเพื่อนสนิทของเรา วันนี้พราวได้ทำ checklist สี่ข้อมาให้ทุกคนได้ลองนำกลับไปใช้กันที่บ้านด้วย ซึ่งพราวขอเรียกเจ้า checklist นี้ว่า เท็น เอ็ม ค่ะ ถ้าติ๊กถูกสามข้อขึ้นไปแล้ว แสดงว่าสิ่งนี้คือ passion ของทุกคนแล้ว แต่ถ้าเกิดจะเอาให้ชัวร์ไปเลย สี่ข้อจะดีที่สุด T time เพื่อนที่คุณอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสนุกจนลืมเวลา เหมือนที่พราวอยู่กับคุณภาพแล้วพราวก็จะรู้สึกจดจ่อกับกิจกรรมที่ทำอยู่ มากจนไม่ได้สังเกตว่าเวลาเนี่ยล่วงเลยไปนานเท่าไหร่แล้ว E excite เพื่อนที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นในทุกครั้งที่รู้ว่าจะได้เจอหน้า เหมือนตอนที่พราวเนี่ยเฝ้ารอให้การสอบจบลง เพื่อที่จะได้กลับมาเจอกับคุณภาพอีกครั้งหนึ่ง N no fear เพื่อนที่พร้อมจะทำให้เราบุกตะลุยเอาชนะอุปสรรคต่างๆไปด้วยกัน โดยไม่กลัวความล้มเหลว ความยากลำบาก และความวิพากษ์วิจารณ์จากคนรอบข้าง เหมือนที่พราวไม่เก็บเอาคำติที่ไม่สร้างสรรค์จากคนอื่น มาทำลายมิตรภาพระหว่างพราวกับคุณภาพ แล้วก็ตอนที่พราวตะลุยวาดภาพ perspective อย่างบ้าคลั่ง ถึงแม้พราวจะล้มเหลวมามากกว่าพันครั้งก็ตาม M money เพื่อนที่เรารักและทุ่มเท จนยอมเสียสละเงินจำนวนมาก เพราะเราตระหนักได้ว่า การได้ใช้เวลากับเพื่อนคนนี้ทำให้เรามีความสุขมากพอค่ะ เหมือนตอนที่พราวเนี่ยรู้สึก happy นะ ที่จะเอาเงินค่าขนมของพราวไปซื้ออุปกรณ์วาดภาพ ถึงแม้ว่าพราวจะมีเงินไปเที่ยวเล่นที่อื่นน้อยลงก็ตาม ตอนนี้ทุกคนก็ได้ฟังเรื่องราวของพราวและเพื่อนสนิท รวมถึง checklist เท็น เอ็ม สี่ ข้อที่ทุกคนจะสามารถนำกลับไปใช้กันได้แล้ว เพราะว่าหลายคนก็คงเริ่มมีความคิดที่อยากจะเห็นหน้าตาของเพื่อนใหม่แล้วใช่ไหมล่ะ วันนี้พราวก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆ หรือจะเรียกว่าทางเลือกก็ได้ ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้พบเจอกับเพื่อนใหม่ได้เร็วยิ่งขึ้น ซึ่งพราวขอเรียกเจ้าทางเลือกนี้ว่า เว็บเสี่ยงทายกิจกรรม หรือว่า Check Your Passion นั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่พราวจะขึ้น คิว อาร์ Code นี้ให้ทุกคนได้สแกนกันนะคะ พราวมีคำถามสั้นๆ ที่อยากจะถามทุกคนในวันนี้ พราวได้เจอเพื่อนสนิทของพราวแล้ว แล้วเธอล่ะ ได้เจอเพื่อนสนิทของเธอหรือยัง ขอบคุณค่ะ